สวัสดีครับ และต้อนรับสู่ชุมทางหลอน ลางบอกเหตุมีหลายรูปแบบ แต่คงไม่มีลางบอกเหตุไหน ที่จะน่ากลัวเท่ากับการได้เห็นอนาคตของตัวเอง สวัสดีครับคุณทิพย์
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทิพย์และเพื่อนสนิทสมัยสาวค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องที่ย้อนไปนานมากเลยใช่ไหมครับ
นานมากค่ะ เกือบ สี่สิบ ปีได้ ตอนนั้นทิพย์เพิ่งบรรจุเป็นครูใหม่ๆ แล้วต้องย้ายไปสอนที่ต่างจังหวัด ก็เลยชวนเพื่อนสนิทที่ชื่อหวานขับรถไปเป็นเพื่อนกันค่ะ
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางครับ
เราขับรถกันไปเรื่อยๆ ค่ะ คุยกันสนุกสนานตามประสาผู้หญิง จนเข้าเขตจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนั้นก็ค่ำแล้วค่ะ ประมาณทุ่มสองทุ่ม แล้วถนนมันเริ่มเปลี่ยว สองข้างทางเป็นป่ารก แล้วจู่ๆ หวานก็ชี้ไปข้างหน้าแล้วพูดว่า ทิพย์ดูนั่นสิ ใครมาเดินอะไรอยู่มืดๆ ทิพย์ก็ชะลอรถแล้วเพ่งมองไปค่ะ ก็เห็นเป็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นก้ามปูใหญ่ข้างทาง แต่พอรถเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หวานก็ร้องออกมาเลยค่ะ ทิพย์ทำไมหน้าเขาเหมือนฉันเลยอะ ครับ มันไม่ใช่แค่หน้าตาค่ะพี่จ๊ะ แต่เป็นรูปร่าง ทรงผม คือเป็นหวานอีกคนเลย แต่สภาพของร่างนั้นมันน่ากลัวมาก เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้น ตามเนื้อตัวมีแต่รอยฟกช้ำเขียวไปหมด เขายืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้น แล้วก็จ้องมาที่รถเรา พอรถเราขับเข้าไปใกล้จนเกือบจะถึงตัว ร่างนั้นก็เริ่มเดินค่ะ เดินช้าๆ ตรงมาที่รถของเรา ตอนนั้นเราสองคนกรี๊ดลั่นรถเลยค่ะ ทิพย์เหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิต แต่หวานเขาตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขาจับพวงมาลัยแล้วตะโกนให้ทิพย์หยุดรถ พอทิพย์หยุดแล้วหันกลับไปมอง ร่างนั้นก็ยังคงเดินตามมา ไม่ได้วิ่งนะคะ แต่เดินมาเรื่อยๆ ไม่หยุด เหมือนจะบอกว่าหนียังไงก็ไม่พ้น เราสองคนกลัวมากก็เลยรีบขับรถเข้าตัวเมืองไปหาโรงแรมพักทันทีค่ะ
โห
คืนนั้นเรานอนไม่หลับกันเลยค่ะ คุยกันทั้งคืนว่าสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร พอเช้ามาเราก็เลยตัดสินใจขับรถย้อนกลับไปดูที่เดิม แต่พอไปถึงมันก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยอะไรทั้งนั้น เราลองถามชาวบ้านแถวนั้นดู เขาก็บอกว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เราสองคนก็เลยพากันไปทำบุญค่ะ แล้วก็พยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้น จนเวลาผ่านไปเกือบปี ทิพย์กำลังจะกลับกรุงเทพช่วงปีใหม่พอดี ก็เลยโทรนัดกับหวานว่าจะไปเจอกัน แต่ยังไม่ทันได้กลับก็มีโทรศัพท์จากเพื่อนอีกคนโทรเข้ามา เขาบอกว่า หวานเสียแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับเธอครับ
เธอ เธอถูกแฟนของเธอทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตค่ะ ทิพย์รีบกลับไปที่กรุงเทพทันที พอไปถึงที่โรงพยาบาล เราได้เห็นร่างของหวาน ทิพย์แทบจะล้มทั้งยืนเลยค่ะพี่จ๊ะ สภาพร่างกายของเธอ รอยฟกช้ำต่างๆ มันคือภาพเดียวกับร่างที่เราเห็นในคืนนั้นที่ปราจีนบุรี ไม่มีผิดเพี้ยนเลย สิ่งที่ทิพย์กับหวานเห็นในคืนนั้น มันไม่ใช่ผีค่ะ แต่มันคือภาพอนาคตของหวานเอง เป็นลางบอกเหตุที่โหดร้ายที่สุด และเราสองคนก็ไม่มีทางหนีมันพ้น เรื่องของทิพย์ก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณทิพย์มากครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าขนลุกอย่างที่สุด การได้เห็นภาพการตายของตัวเองล่วงหน้า มันเป็นอะไรที่เกินกว่าจะรับไหวจริง ๆ ครับ นี่คือการคลายปมของเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของคุณทิพย์คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ขวัญหายหรือจิตหลุด ในรูปแบบที่จับต้องได้และน่ากลัวที่สุด ร่างของหวานที่ปรากฏในคืนนั้น คือภาพจำลองของชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอในอีกหนึ่งปีข้างหน้า มันคือคำเตือนจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นจิตของเธอเองที่เดินทางข้ามเวลามาเพื่อบอกเหตุ แต่น่าเศร้าที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตนั้นได้ สิ่งที่น่าคิดและน่ากลัวที่สุดก็คือ ในเมื่อคนเราสามารถเห็นลางบอกเหตุการตายของตัวเองได้ มันหมายถึงว่าชะตาชีวิตของเราถูกกำหนดไว้แล้วใช่หรือไม่ แล้วถ้าเป็นคุณที่ได้เห็นภาพอนาคตอันเลวร้ายของเพื่อนรักหรือคนในครอบครัว คุณจะทำอย่างไร จะพยายามเปลี่ยนแปลงมัน หรือจะยอมรับชะตากรรมนั้นอย่างเจ็บปวดสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องชุมทางหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองในตอนต่อไปสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ